แม่จ๋าพี่สิงห์ไพรหายไปไหนแล้วทำไมป่านนี้ไม่กลับมาสักทีเล่า
โอ้โห ออกไปแล้ว มีแต่งตัวชอบคน
แม่กลัว กลัวอะไรของมึง
โอ้ยมันเป็นอะไรกันนะ ไม่เคยเห็นกันสวยขนาดนี้
อีเวนถามได้ว่าเขาเป็นอะไรกันนี่มึงแมวกระจกส่องสารลูกตัวเองมึงดูสิฮะแต่งตัวบ้าบออะไรของมึงเนี่ยฮะ
เอาทำไมแม่จะวาเลนไทน์แล้วเนี่ยก็แต่งอ่อยหน่อยไม่ได้ไง
มึงอ่อยใคร ฮะ แกนี่
ก็อ่อยพี่สิงห์ไพรไง
นับวันนี้น่ากลัวนะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเฮ้ย
หายนะครับ โอ้โห
กินมันน้อยๆหน่อยมึงไอ้อีเลยไร
มึงว่ายังไงเนี่ย
สนุก
วันนี้มาถึงบ้านแล้ว
เฮ้ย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 ดูข้างหลังกูด้วย
ไม่ได้จับเข้าทรงจะได้แก ไป
อุ้ยตัวเหี้ย
เห็นไหมเล่าพี่ลี
เดี๋ยววะเฮ้ย
ไม่บอกแม่มาแบบนี้นะผู้หญิงคนนี้ก็เป็นใครทำไมถึงแม่
แม่
แบบนี้
แม่ แม่ไม่ใช่เมีย
แกน้อยๆหน่อยเถอะ แกวัยทองแล้วนะ
เฮ้ย บ้า
เดี๋ยวก่อน
แล้วหยุดบ้าง
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเลยนะถ้าเกิดว่าใครช่วยนะคนนี้ฟื้นได้เดี๋ยวฉันสิงห์ไพรจะให้
ไม่อะไร
โอ้โหมานี่เลยแม่
ฉันเองแม่ มึงไม่ต้องเอายกเลยกูยังยกไม่ทันนี่เลยเนี่ย มึงรู้ไหมว่ามันจะให้อะไรอ่ะมึงรีบยกจังเลย
อ้าวฉันยกไว้ก่อนละแม่นาทีทอง
มึงช่วยได้เหรอ
ช่วยได้สิแม่
อ่ะไหนมึงลองบอกกูซิว่ามึงจะช่วยเขายังไง
อ้า วแกไม่รู้หรือไงล่ะเวลาแกใช้ฉันไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะฉันเห็นไอ้พวกยิงนกยิงหนูนะแม่นะโอ้ยพอมันยิงนกนะแม่มันช่วยเหลือยังไงรู้ไหมพอยิงนกไปปุ๊บล่วงดังปุ๊บแล้วก็ช่วยเหลือเลยนะเป่าตูดสิแม่โอ้ยนกฟื้น
ช่วยยังไง เป่าตูดนกฟื้นเลยเหรอ แล้วมึงจะทำยังไง
อ้าวก็เป่าตูดสิแม่
โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห อีลี
ไม่ทำอย่างนี้แม่โอ้
มึงลืมไปหรือเปล่าว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนเขาไม่ใช่นกมึงไปเป่าตูดเขาแล้วมันเขาไม่ฟื้นเขาเอาลมสวนมึงออกมาทำไง
อ้าว นี่ขายดี
พอกันทั้งคู่เลยช่วยๆกันนวดช่วยๆกันพัดเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะจ๊ะแม่
เอาขอประชาสัมพันธ์นิดครับด้วยความเป็นห่วงรถทะเบียนกม 8500 นครสวรรค์จอดอยู่ข้างถนนนะครับไม่ได้ปิดกระจกนะครับ นี่ครับไปดูรถท่านด้วยครับ
ให้เราฉันเคยทำฉันรักษาเอง อะไร นี่หานี่กูเข้าใจหมดเลยอะไรเลือดเต็มเลยเนี่ย
แกจะตายที่บ้านไหมเนี่ย
โอ้ยตายแล้วนี่เร็ ช่วยกันเร็วๆเข้าแล้วมาตายที่บ้านกูเร็ว
เลือดเต็มเลย
รู้สึกตัว ช่วยด้วย โอ้ ช่วยด้วย
รู้สึกตัว
เอ้ยลูกเมียเธอ เอ้ยมาคิดชั่ว มาตามล่า ฆ่าแม่ตัว ชั่วคิดแค้น ไม่ได้ดูไม่รู้เรื่องไม่พออะไรเลย
ใจเย็นค่ะ เดี๋ยวค่ะคุณน้า
พี่ลี
ประคองขึ้นมาประคองเขาขึ้นมา
จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย ช่วยด้วย
โอ้ย
เอา
โอ้ย
ตกใจอะไรอะคะคุณพี่
เขาตกใจหน้ามึงนั่นแหละไม่น่าถาม
เดี๋ยว
บ้า
นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
มาถูกทางถูกที่แล้วค่ะนี่เลยเนี่ยหัวหน้าใหญ่เขาเลย
โอ้โหมีคนวิ่งด้วย
องค์โด
นี่เดี๋ยวเพิ่งเข้าใจผิดแต่อีนี่ก็พูด ฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวที่นี่จ้ะเนี่ยลูกหลานฉันหมดเลย
โอ้ญาติเยอะนะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยวก่อนจ้ะแม่คุณ
ค่ะ
เดี๋ยวนี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
แม่แกคุยดิ
เออมึงลงมาสิ คือว่าลูกชายฉันอะอุ้มเธอมาที่นี่จ้ะ
ใช่แล้วฉันคลับคล้ายคลับคลาว่ามีเด็กหนุ่มอยู่คนหนึ่งเนี่ยช่วยเหลือฉันเอาไว้เป็นลูกชายของแม่คุณเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะลูกชายฉันเอง และ
ถ้าไม่ได้ลูกชายเธอเนี่ยฉันคงต้องแย่แน่ๆเลยแล้วนี่เขาอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
ตอน
ฉันอยากจะขอบใจสักหน่อย
คงจะไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวอยู่เดี๋ยวฉันให้เด็กๆไปตามให้แล้วกันนะอีหนู
จ้ะ
แม่ไป
แม่ฉันเอง
มึงจะไปไหน
เอาก็ไปตามพี่สิงห์ไพรสิ
ไปเร็วๆเข้าบอกน้าเขาคืนแล้วแล้วมึงไม่ต้องไป ลีลาอะไรเยอะแยะล่ะ
แหมฉันไม่แชร์หรอกก็แค่5 นาที
ขอบใจมากนะจ๊ะแม่คุณชื่ออะไรกันจ๊ะ
หลอกเลย ฉันชื่อว่ามะลิ
จ้ะพี่มาลีขอบใจมาก
แล้วเธอล่ะชื่ออะไร
ฉันมีชื่อว่านาตยาจ้ะ
พี่เลี้ยง
มาเลย แกพูดอะไรเนี่ยแกเนี่ยเป็นผู้ชายรู้เปล่าพูดห้ามคืนคำแล้วรีบไปเลย
ไปไหนเนี่ย
เอ้า ทำไมล่ะ
ไปไหน ก็ทำไมอ่ะคำคืนคำอะไร
เอ้าพูดอะไรไว้น่ะ
ก็พี่บอกว่าถ้าเกิดว่าใครช่วยนะฟื้นได้พี่จะให้
หนึ่งที
สรุปว่าใครเป็นคนช่วย
เอาก็ฉันไงมาลีนี่ไง
เอาเป็นคนช่วย
ใช่
อ่ะ
เออ
จะไปทำไมก็ทำตรงนี้เลย พอยกพี่มาพอยกพี่มา ขอบพระคุณมากครับพอยก
โอ้โห ไอแหบ เดี๋ยวนี้มึงติดรางวัลลิเกแล้วไงเนี่ย หายกูว่าเก็บตังค์ไปซื้อรองเท้าแตะก่อนไหมมึงอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ป้าค่าคิ้วหมด
เดินยังเดินตีนเปล่าเลยบอะไรใช่
ไหวไหมพี่ติ๊ก
เดินหนำกระสุนละอาหมดแล้วน่ะ
ขอบคุณมากครับพี่แหบ พี่แหบพี่เอาแม็กกลับไปด้วยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้
แสดงว่ามึงเล่นลิเกเข้าตายไอ้แหบมากนะเนี่ย มันไม่เคยให้ใครง่ายๆนะ
พอยก
อ๋อพยก
ก็ทำตรงนี้เลยทำไมนะ
แกจะบ้าไงคนเยอะแยะเนี่ย แล้วในวัดในวานเนี่ย
จะอายใครเล่าก็ทำตรงนี้เลย
มันไม่ติดอายแล้วก็มันข้าไปเตรียมเสือมาวะ
เฮ้ย นี่เอ็งคิดอะไรเอ็งคิดอะไร
เอาทำไมล่ะ
พี่บอกว่าอย่างนี้คือพี่จะหอมแก้มหนึ่งที
ทำไมพี่พูดแล้วอย่างนี้อ่ะ พี่ทำลายจิตใจฉันทำไมอ่ะ
ปากเป็นอะไรเนี่ย อยู่เฉยๆมั้ง
หมดกันกูไม่ได้สักอึดเลยเนี่ย ของหน้ามัน
ลูกชายของแม่
โอเคครับนะเดี๋ยวพิจารณาไป
ลูกแม่
นาตยา
นะครับ ใช่ครับ
นี่ ลูกฉันจ้ะ
ขอโทษทีนะจ๊ะแม่มาลี
จ้ะไม่เป็นไร
ฉันก็มีลูกชายเหมือนกันจ้ะ พลัดพรากกันไป10 กว่าปี ป่านนี้ลูกชายฉัน ก็คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อหนุ่มสิงห์ไพร นะขอโทษนะลูกนะ
ไม่เป็นไรครับนะ
หน้าตาสิงห์ไพรคล้ายๆกับลูกชายของน้าเลยลูก
ครับและไอ้พวกนั้นมันต้องการอะไรนะครับถึงได้ฆ่าน้า
ช่วยด้วย
พวกนั้นเป็น
ใครแม่ด้วย
น้าเลยลูก
เสียงใครอะแม่ช่วยด้วยมีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าพี่
แม่ เสียงใครอะแม่เสียงใครก็ไม่รู้ใครก็ด้วยช่วยได้สักที
ใครก็ได้ช่วยฉันที
ได้เลยแม่ไปเปิดประตูเลยนะ
โอ๊ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
เราไม่รู้ว่าไอ้คน
เปิดได้ไหม
เดี๋ยวจ้ะ
มันไม่ได้ฟังนะ
อาจจะเป็นศัตรูที่ตามฉันมาก็ได้
ใจเย็นใจเย็น
เหรอ
มีทางอื่นไหมจ๊ะ
มีทางอื่นไหมเปิดประตูไม่ได้แล้วทำยังไงที่ทีเนี้ย
คิดสิแม่
คิด
เราไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือคนร้าย
เดี๋ยว ถามแม่แม่เอาไงแม่
เฮ้ยอีเล่มาเนี่ยนึกออกแล้ว มานี่ลูกไปลูกไปดูลูกไปดูที่รูแม่สิลูก
อีลี่กูดูด้วย
เฮ้ย
แหมไอ้พูดถึงรู้นี่แกรีบจังเลยนะไวจริงๆเลย
ไม่รู้รู้อะไรอ่ะ รู้อะไร
รู้สังกะสี
เออ
ช่วยด้วย
แม่ใช่ไหม
เออที่แม่เคยเจาะดูไว้มา30 ปีก่อนนะลูก
โอ้แกไปเจาะดูใครมาวะ
มึงไปดูเถอะมึงไม่ต้องถามเร็วๆเข้าเร็วๆ
อ่ะรู้แล้วค่ะแม่ดูสังกะสีใช่ไหมเออ
เห็นไหมอีนี่
มึงก้มต่ำขนาดนั้นเลยไงเนี่ย
ก็ดูอยู่
เออดู
โอ้ย รู้เก่าเดี๋ยวมันจะทำความสะอาดบ้างเลยวะ โอ๊ย ฉันไม่เห็นใครเลยวะ ไม่รู้ใครมายืนขวางรูเนี่ย
แล้วมึงเห็นหรือมึงไม่เห็นล่ะ
โอ้โห ถ้าไม่เห็นอ่ะ
ก็เจาะรูใหม่เลย ใครก็เบรกรถนะวะ
ยายอยู่
อ๋อ
โอ้โห ไม่เห็นเลยว่ะไหนว่า
อะไรเลยอะไร
แม่ แม่เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยแม่รูปร่างนะแม่นะอู้สูงสูงต่ำต่ำดำดำเตี้ยๆว่ะ
โอ้ยรูปร่างมันยังไงวะมึงไม่ต้องดูรูปร่างมันมึงดูว่ามันมีอาวุธมาไหม
โอ้ เดี๋ยวดู
ช่วยด้วย
โอ๊ยแม่สงสัยจะเป็นคนดีว่ะแม่
มึงรู้ได้ไง
เอาก็ไม่เห็นมีอะไรตุงเลยเนี่ย
ไม่มีอาวุธตรงออกมา
ก็นั่นแหละไม่มีอาวุธตุงก็แม่เอาจิบหายแล้ว
เดี๋ยวกูซ้ำซะเนี่ยมึงยังไงแน่
สรุปว่าไม่มีอาวุธใช่ไหมจ๊ะ
ฮะ
คนดีจ้า
ถ้ามึงคิดว่าเป็นคนดีจริงๆมึงเปิดประตูออกไปรับเขาเข้ามาเลย
นี่ก็นางโจ๊กกูหงอยไปแล้ว
แม่แกจะบ้าไหมฉันเปิดประตูไปสุ่มสี่สุ่มห้า
ทำไมล่ะ
เอ้าฉันไม่รู้ว่ามันมีอาวุธติดตัวมาเปล่าถ้าเกิดฉันเปิดประตูไปโผงผางไปแล้วแล้วเขาแทงสวนขึ้นมาแล้วทำไงไอ้แทงแล้วก็ลุกแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกไอ้แทงแล้วคาแล้วสลบหายเลยนะ
โอ้ย
เดี๋ยว
มึงไม่ต้องพูดมากออกไปได้เดี๋ยวเขาร้องไปช่วยนะน้องแล้วแล้วก็ตายหน้าบ้าน
โอ้ยแล้ว
มีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อีแม่ลูกคุยไม่เคยคุยอย่างเงี้ยมันเนี่ยฮะ
เสียวเลยดิ
ไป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 
มีใครอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะแกดูหลังให้ข้าด้วยนะ
ลิเกเลิกตี 3มันเลย
ประตูมันฝืดหน่อยนะมันไม่หยอด
ใส่ขาดแล้ว
เดี๋ยวปิดประตูก่อน
ใครอยู่ไหม
เล่นหมดวันที่2มาเล่นไม่มีอะไรเล่นนะมึงนะ
เฮ้ย
เอ๊ะมาร้องเรียกนี่หว่า
แล้ว
หนู เฮ้ย
เอาเลยครับ
หลุดมาประเทศไหนวะเนี่ย เฮ้ย วิ่งข้ามเดียนเลย ฮะ
เจอเลยครับ
ให้ เอาให้กันเอาสิ อะไรอ่ะ ก็บอกว่าให้อ่ะ
แกไปอยู่ในกะลาไหนมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฮะ
ก็บอกให้อ่ะ
ให้เนี่ยสวัสดี
อ๋อก็อีพูดได้บอกให้ให้
ไม่ใช่ว่าให้นะตาวแกง
เขาจะทำอะไรวะ
แกไปต่อยไม่ใช่หรอ
ไปกินข้าวต้ม
เหรอ แม่ติดคอเลยใช่ไหม
เออเลยตายไปเลย
ดีผัวจังไรที่ดี
ผัวอะไร
เออ
ช่วยลุงด้วยช่วยลุงด้วย ช่วยลุงด้วยลุงถูกฟันมา
โอ้ย
ไอ้เก้งก้างในตัวนี้
หล่อจังเลยอ่ะขอบคุณที่ส่งผัวมาให้ครับ
ได้กับมึงไปลูกกูบ้าแน่เลย
ฮีโตโตโตฮีโตโต
โหเห็นบอกว่า
ฮีโตโตโต
เยอะ
ฮีโตโต ฮีโต
โอ้โหอะไรล่ะ
ก็ตัดสินใจมีเมียน้อย
โอ้โหจะไม่เหนื่อยบ้างเลยเนาะ
เหนื่อยอะไรเลย
เหนื่อยแทนเลยเนี่ย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
หาเรื่องให้กูไม่มีงานเล่นไงหนังเนี้ย
มีไม่ต้องคิดอะไรมากการแสดงมันเต็มที่ลูก เต็มที่นะมันเต็มที่
เดี๋ยวเราเป็นใครเนี่ย
เป็นคนดี
มีอาวุธเปล่ามีอาวุธเปล่า
ถูกทำร้ายถูกเผาเห็นไหมถูกทำร้ายมา
เข้าไปดูไป
ช่วย
แม่เข้าไปแล้วแม่
ขอบใจขอบใจ
แม่
มาแล้ว
พอจะมียาบ้างไหมอ่ะ
ค่ะคุณหนู
เอาว่า
เอาแผลมาลูกไปลูก
เฮ้ย
อะไรลุง
อะไรวะ
เฮ้ย นี่ยังไง เอ้ยไม่น่าตยาถ้า เฮ้หน้าวัดสีชาเอ้ย
เพราะฉันเบื่อ
โ
เคยผัวแก่ค่ะ
อ้โห
เอยมันแก่
ที่พูดได้ไงอ่ะ
ตีจ้าเอ
เฮ้ยดู เฮ้ย
หายพุ่งแม่งเลย มึงเสือกอะไรเขาจังเลยเนี่ย
จังหวะเขา
ไปไปแล้วประสาทแต่งตัวบ้าอย่างนี้มึงไปเลยทำไมไม่ พูดไปเลย
เดี๋ยวลูกใจเย็นลูกใจเย็น
อะไรนะครับ โอ้โห
มึงเดินประคองหัวมึงให้ดี
นี่ไง นี่ไงเห็นแล้วถ้าแท้โอ้นึกว่าผัวแก่ตายหนีมันมีผัวเด็กใช่ไหม
โอ้
เป๊ะ เป๊ะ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 เลยเป๊ะเลยกวาดไอ้กวาดด้วยเตะกวาด อยู่บ้านเตะกวาดแม่งเลย
เก่งจริงๆ
ถึงจริงปะวะเนี่ย
ดูพูดคำนี้ดูพูดเมียคนเดียวไม่ถึงเมียได้ให้มาที่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
ฮะ
แหม นี่มานี่สิ
โทษทุนเมียไว้เหนือชีวิตจะดูเมียทำดิดู
ไงอีกไงอีก
กูรักเมียไง
กูก็ถามว่าไงอีกไง
โถ
มีผัวใหม่เหรอ
พ่อผัวที่แสนดี
โอ้
นี่มัวแต่เล่นอยู่ได้ มาหึงอะไรไม่ดูหน้าดูหลังเลยพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย
แต่นี่ไงเห็นอยู่เนี่ย
เข้ามาช่วยฉันเอาไว้ รู้หรือเปล่าและนี่ก็เป็นบ้านของเขาด้วย เขาเป็นเจ้าของบ้าน
โอ้ใช่ไหมจริงอ่ะ
ก็ใช่น่ะสิ
เข้าใจผิดนะคะ
จ้า
เนี่ย
ขอโทษ
ไม่ใช่ผัวนาตยาแต่เป็นผัวฉัน
มึงไม่ต้องสืบ ตีทำไม
ตีแล้วหัวหลุดหมดแล้ว
หายไปหมดแล้วรูปลงรูปร่าง
เดี๋ยว
กางเกงกลางพอแล้วแต่งตัวงี้มึง
แม่มะลิ
กินข้าวเหนียวมากเป็นเงี้ยมึงอะ
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะเนี่ยผัวฉันเองจ้ะจากกันไป10 กว่าปีพอมาพบเจอกันก็มีแต่เรื่องวุ่นวายตอนนี้น่ะฉันถูกพวกศัตรูน่ะมาไล่ล่าอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วถ้าไม่เป็นการรบกวนอยากจะขออาศัยอยู่ที่บ้านของแม่มะลิจะเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกนาตยาฉันน่ะตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าจะให้เธอน่ะพักอยู่ที่นี่ก่อนถ้าไหนๆผัวเธอมาก็อยู่ด้วยกันที่นี่แหละนะ
จะเกรงใจไม่เป็นไร
เอางี้แล้วกันนะแม่นะ เดี๋ยวสิงห์ไพรจะไปตลาด ไปหายามารักษานะทั้งสองคนแล้วกันนะแม่นะ
ระวังเนื้อระวังตัวนะลูก
เฮ้ยไปไป
เดี๋ยวผมมานะนะ
ลูกขอบใจลูก
ไปรีบแม่จ๊ะฉันลืมไปซื้อข้าวสารก่อนเดี๋ยวฉันซื้อข้าวสาร
ระวังตัวนะ
ระวังตัวนะ
ก่อนนะแม่นะเดี๋ยวฉันมานะ
เอาไปหมดที่เลยเหรอ
อีนี่มึงไม่ต้องไปอยู่บ้าน
มันสติดีไหมตัวเนี้ย
ทำไม ทำไม
ก็มันไปแล้วก็ปล่อยมันไปมันอยู่บ้านกับกูนี่แหละ ไม่ต้องไปมึงไปยืนอยู่นู่นไปนอนกับอีพวกนั้นมันไป
แม่มะลิ เดี๋ยวฉันสองคนผัวเมียเนี่ยนอนใต้ถุนบ้านก็ได้นะจ๊ะไม่ต้องเป็นห่วงเลย
แต่อย่างนั้นได้ยังไงแล้วแม่นาตยาเธอจะเป็นผัวเมียกันจะมานอนกลางบ้านให้เด็กๆมันเห็นมันก็จะยังไงอยู่เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ฉันยกห้องนางมาลีให้กันละกันนะจ๊ะ
อ้าว แม่ โอ้โหแม่เกโก้มาเคลียร์กันเลยมาเลยแกพูดอะไรเนี่ย
ทำไม
ฮะ
มึงมีปัญหาอะไร
เอาก็มีแม่
มึงมีอะไรมึงก็พูดมา
อ้าวแม่ฉันมีอยู่แล้วล่ะ
เออมึงตบกูเลยไหมมึงทำอย่างเงี้ยมึงตบกูเลย
แม่ลืม
มีอะไรเร็วๆเข้า
อ้าวแม่แหมแกให้เขามาอยู่บ้านเราเนี่ยก็พอทนแล้วบ้านเราเนี่ยก็เล็กเนี่ยก็รูหนูให้เขามาอยู่เนี่ยฮะแล้วแกก็รู้อยู่แล้วเขาบอกอยู่หยกๆเนี่ยว่าผัวเมียเขาจากกันไปตั้ง10 ปีเนาะแกว่าไหมเออแล้วมาเจอกันนะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยบ้านไม่สะเทือนหรือไงนะ
อีนี่มึงพูดอะไรเนี่ยฮะ
เอาแกไม่คิดภาพนี่นะ
มึงนี่ยังไม่มีลูกไม่มีผัวพูดอะไรสับปะดงมึงเสียงดังมึงไม่ต้องเรื่องมากนู่นห้องกุหลาบมึงก็มีมึงก็ไปนอนกับมันแต่ถ้ามึงนอนไม่ได้นู่นเล้าหมูไป
โอ๊ย เอาว่าห้องมันเล็กฉันไม่ชอบหรอก
เล้าหมูไปเลย
โอ๊ย โอ้โหแม่แกก็เนาะไอ้ฉันเป็นโดนล้างหมูแกเอาอะไรคิด แม่แกดูที่นั่นแม่ฉันนะ
รั่วหมดแล้ว
แม่ฉันนั่นเลี้ยงหมูนะแม่เขาเลี้ยงหมูตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะและฉันจะนอนไม่เหมือนชาวบ้านเขานะแกคิดดูสินะ พ่อไอ้ฉันไม่นอนแล้วเป็นสาวไม่แท้อะ
ถ้ามึงนอนเล้าหมูไม่ได้นู่นเมนวัดมึงไป
โอ๊ยโอ้โหหนักกว่าเล้าหมูอีกแม่ไม่เอาอ่ะ
แล้วเอายังไง มึงจะนอนไหน
ได้นอนลาหมูก็ได้ แต่แกต้องจำไว้นะ
ทำไม
ถ้าฉันร้องผิดเสียงต้องรีบมาช่วยข้านะ
มึงตามไปดูมันด้วย
แม่มะลิไม่มีปัญหากันใช่ไหมจ๊ะ
ไม่มีจะไม่มีไอ้นี่มันบ้าๆบอๆอะไรอย่างนี้นะคุยกันตามภาษาผัวเมียตามสบายเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวไว้ให้
ขอบใจนะจ๊ะ จ้าพระเดชพระคุณนะ
ขอบใจจ้าขอบใจ
พ่อเลยดูซิหายเจ็บหรือยังเนี่ย
ยังเลย
เดี๋ยวไปเย็บแผลให้นะ
จ้า หลายปีแล้วนั้น นานแล้วน้องโอ้ย พาไปหานางบ้านหน่อย โอ้ย ไปหาหมอ
จ้า
ที่เรา จากห้อง เคหา ลืมผู้ ยังเล่า
ยังไม่เคยลืมเลย
เจ้าหน้าตยา ก่อนเคยจาก เมียเจ้า
ยังหวนระลึก
โอ้แล้ว
นึกถึง ลูกที่พันผูกนำพา
นั่นเลยสิ
ลูกไปอยู่ไหน ไม่เห็น หน้า ยังทุกข์อุราเลยเท่า
แพ้
บอกมา
ลูกหายไปแล้ว
ก็ใช่นะสิ
ก็ไม่เป็นไร
เอ้าทำไม
เดี๋ยวทำให้ใหม่ อีกคนหนึ่ง
บ้า ทำหน้าทะเล ทำเป็นทะลึ่ง มาทำพังพึง
หรอ
อายเขา
ฉันแน่อายเขา
พูดจา บอกบอกอายเจ้าของ บ้าน
งั้นเรา เบา
อะไร นะ
ๆปรึกษากัน
อ๋อ ไป
พาไปหาหมอก่อนได้ไหม
จ้าไป